เอาทีนี้ไปดูภารกิจ เจ้าหน้าที่ปราบยาเสพติดแล้วก็ทหารนะครับที่จังหวัดพิจิตรครับมีทั้งตำรวจปราบยาเสพติดมีทั้งทหารจากมณฑลทหารบกที่สามสิบหก
ค่ะ
เขาสนที่กำลังเสร็จเขาไปค้นหายาเสพติดกลุ่มเป้าหมายทั้งหมดเนี่ยประมาณเก้าจุดด้วยกันนะครับนี่ก็เป็นไปตามแผนปฏิบัติการหน้าบ้านสะอาดพิจิตรเมืองยิ้มนี่เป็นไงฮะภายในซอยอนงซอยไมตรีนะครับที่ถนนบึงสีไฟเขตเทศบาลเมืองพิจิตรครับตรงนั้นเป็นแหล่งชุมชนแออัดนะครับบางพื้นที่ก็เป็นพื้นที่เฝ้าระวังอยู่แล้วมีประวัติยาอยู่แล้วแหละ
ค่ะ
นะแต่แถวนั้นเจ้าหน้าที่เขาก็ไปค้นซะ จากการตรวจค้นไปเจออุปกรณ์การเสพยาจริงๆนะครับก็จำนวนเยอะทีเดียวสุ่มตรวจปัสสาวะเป้าหมายนะครับก็ไปเจอว่ามีคนเสพหรือว่าฉี่ม่วงเนี่ยประมาณสักห้าคนเจ้าหน้าที่เขาเอาตัวไปสอบสวนขยายผลนะครับซื้อมาจากใครครับพาตัวไปลงบันทึกประจำวันทำประวัติเอาไว้หน่อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปเข้าค่าย ชื่อว่าค่ายศูนย์ขวัญแผ่นดินครับ
ค่ะ